อะไรเลยถนนแห้งๆ
โอ้ เข้ามาเสร็จ
มีเตียงเลยค่ะ
เออโอเค
ค่ะพี่
ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาภายในบ้านของพี่เมธาพี่เมธาอนุญาตให้เข้าทางหน้าต่างวันนี้ <laughs> แหม
ไม่ ตีนแมว
ปีนหน้าต่างเข้ามา
ตีนหมู
<laughs> แล้วก็มาดู โต๊ะนั่งเล่นอินเทอร์เน็ตของพี่เมธาแล้วเราก็มาเปิดคลิป
ค่ะ
YouTube ให้พี่เมธา
ค่ะ
ดูนะคะ ว่าเราไปสำรวจอะไรมาบ้างนะคะก็เจอเลยค่ะ
อืม
เอ๊ะมันหายไปไหนเมื่อตะกี้
ขอเข้าห้องน้ำเลยนะคะพี่
เอาเลย
ค่ะ โหพี่เขาอุดไว้อย่างดีเลย
เดี๋ยวก่อน อ๋อจะกล่าวว่าถ้ามันน้ำมันขึ้นก็จะเอากระสอบทรายใส่แล้วก็ให้มันเข้าไประบายน้ำ
ค่ะน้องหนิงก็ ไปแล้วค่ะซุกซนแล้วค่ะไปเข้าห้องน้ำแล้ว มีคลิปตอนที่เราไปแจกข้าวด้วย นี่พี่เมธา
นะ
ดูเลยเดี๋ยวหนูจะเอาคลิปที่บ้านพี่เมธาไปลงนะไม่ว่านะ
เออ เออ
นี่แหละ จะได้ไม่เหงาดูคลิป
เออ เอาแล้วเปิด YouTube ว่าเปิดขึ้นก็ขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่มันจะมี YouTube อยู่ข้างๆกันกับเนี่ยมีคำว่า YouTube กับวิทยุพี่ก็คลิกไปที่
เออ ก็
YouTube
อบยูทูบ
ไปที่ YouTube แล้วก็คลิกเลยแล้วก็มาพิมพ์คำว่าแดงสามวามันก็ขึ้นมาเต็มเลยนะคะ
เออก็มันก็ อ๋อ อ๋อ ต้องกดแดงสามวาด้วย
ใช่ต้องพิมพ์คำว่าแดงสามวาเข้าไป
อ๋อต้องพิมพ์ด้วย
แล้วมันก็มาเต็มเลยพี่ก็ไปคลิกที่รูปมันก็จะมา
เออ เอออ๋อใช่ใช่
นะ คุณหนิงเป็นไงบ้างคุณหนิงดูคลิปแล้วเป็นไง
ค่ะรู้สึกแบบ ประทับใจตื้นตันใจว่าเออนะคือเราจะเป็นแค่ส่วนเล็กๆแต่เราก็ออกไปทำได้นะจุดหนึ่งแค่ส่วนเล็กๆของเรานี่รวมกันแล้วก็เป็นเยอะ
เนี่ยหลานชายสองคนผู้ชายคนผู้หญิงคน
ค่ะก็รวมกันก็เยอะขึ้น
พี่เมธาให้ดูหลานชายแล้วหลานชายนี่เหรอที่แบบว่า
อยู่กรุงเทพคริสเตียน
บอกคุณตาบอกหลานชายคนไหนที่บอกคุณตาว่าเล่นอยู่
เนี่ยบอกตาโง่
เหรอ ตัวเล็กๆเองอะ
ค่ะ
เนี่ย
เก่งเนาะ
อยู่กรุงเทพคริสเตียนตอนนี้ บอกตาโง่บอกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เรื่อง
<laughs> คุณตาไม่เคยเล่นจะไปว่าคุณตา
บอกไม่รู้